สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องรามเกียรติ์ แล้วตัวละครที่มีความสำคัญอันดับต้นๆ คงหนีไม่พ้นพญายักษ์อย่างทศกัณฐ์เจ้าแห่งกรุงลงกา วันนี้ผมจะมาเล่าถึงสิบเรื่องทศกัณฐ์ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ เกี่ยวกับทศกัณฐ์และเกร็ดเล็กๆน้อยๆของยักษ์สาพญายักษ์ผู้นี้ในรามเกียรติ์ วันนี้มาเล่าเรื่องสืบสานตำนานเรื่องยักษ์ขอให้เหล่าเทพพยดา พญายักษ์ทั้งหลาย อำนวยอวยชัยให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับสาธุ เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งประเดิมกันเลย ชื่อจริงของทศกัณฐ์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ชื่อทศกัณฐ์นะครับ ทศกัณฐ์ในรามเกียรติ์มีชื่อจริงว่าราวณะ หรือเรียกแบบไทยๆว่าราบ แล้วทศกัณฐ์เกี่ยวอะไรกับท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่า บางคนมีคำถามสงสัยว่าท้าวเวสสุวรรณกับทศกัณฐ์นั้นหรือกับพญายมราชนั้นเป็นองค์เดียวกันหรือเปล่า ต้องแยกกันก่อนนะครับว่า ในรามเกียรติ์เนี่ยทศกัณฐ์ยังมีพี่ชายต่างแม่อีกคนหนึ่งที่สำคัญก็คือ กุพระ หรือกุเพระเนี่ยในศาสนาฮินดูหรือท้าวกุเวร หรือเรียกว่าไวศวณะหรือท้าวเวสสุวรรณที่ไทยเราเรียกกัน ซึ่งเป็นพี่ชายต่างแม่ของทศกัณฐ์นั่นเอง ทศกัณฐ์นั้นมาจากวรรณกรรมเรื่องรามายณะหรือตำนานรามเกียรติ์ที่ดัดแปลงมาจากอินเดียอีกทีนึง โดยมีราชารากษสแห่งนครลงกา กรุงลงกานั่นเองซึ่งเชื่อกันว่าตรงกับประเทศเกาะศรีลังกาในปัจจุบัน ซึ่งทศกัณฐ์เป็นตัวละครหลักฝ่ายร้าย ในตำนานมหากาพย์เรื่องรามายณะ ที่ชื่อจริงๆของทศกัณฐ์ในรามายณะไม่ได้ชื่อทศกัณฐ์นะครับ จะชื่อว่าราวมณะอย่างที่เกริ่นไปตอนแรก คำว่าราวณะในภาษาสันสกฤตหมายความว่ากูร้องซึ่งเป็นคำศัพท์ตรงข้ามของไวศวณะหรือไวศรวณะ ที่แปลว่าเงี่ยหูฟัง ส่วนท่านท้าวเวสสุวรรณในศาสนาพุทธเรา เป็นยักษ์ที่ดูแลสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาซึ่งประจำอยู่ทางทิศเหนือหรือทิศอุดรผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นนี้มีคุณให้คือไว้ปราบผีเป็นพญาแห่งพูดผีปีศาจให้โชคลาภความร่ำรวยให้แก่ผู้บูชา ส่วนท่านท้าวพญายมราชคือผู้เป็นใหญ่ในดินแดนแห่งความตาย นั่นก็คือนรก ท่านมีเมตตาและมีความเด็ดขาด มีพลังอำนาจมากกับพวกพูดผีปีศาจ โดยตัดสินคดีความตัดสินการลงโทษให้หมู่เหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายไปสู่การเกิดใหม่ ตามกรรมของตนเองในภพภูมิต่อๆไป ทั้งสามองค์นี้ไม่เกี่ยวข้องใดๆกันนะครับ ข้อสอง ทศกัณฐ์เคยหัวล้านมาก่อน นะ ใครจะรู้บ้างว่าทศกัณฐ์เคยหัวล้านมาก่อน ต้องบอกอย่างนี้ครับ คือทศกัณฐ์ชาติหนึ่งเนี่ยเคยเกิดเป็นยักษ์หัวล้าน ชื่อนนทก แล้วเหตุใดล่ะ จึงหัวล้าน คือนนทกเนี่ย คือยักษ์สาตนหนึ่งที่อยู่เชิงเขาไกรราช มีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเทวดาบนสวรรค์ ที่ต้องการเข้าเฝ้าพระอิศวร เป็นยักษ์ที่มีหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ ไม่ได้ดูดีแบบเทวดา เพราะมีหน้าที่แค่ล้างเท้าให้ แล้วด้วยความแกล้งเอ็นดูของเทวดาทั้งหลาย ที่บูลลี่นนทก โขกหัวกันแกล้งตลอดเวลาล้างเท้า ก็จับคำลูบหัวนนทก ซึ่งนนทกก็ล้างเท้าให้กับเทวดามากมาย เทวดาก็แกล้งนนทก ลูบไปยีไป ลูบไปลูบมา หัวก็เลยล้าน หัวเถิกล้าน เป็นยักษ์หัวล้าน ที่โดนดูถูก อาภัพ นนทกก็เลยเกิดความคับแค้นใจมาก ทำอะไรเทวดาไม่ได้ วันหนึ่ง ความอดทนที่มีมาแสนนานก็หมดลง นนทกก็เลยตัดสินใจขอเฝ้าพระอิศวร กราบทูลถึงความดีที่ตนเฝ้าเพียรทำมาตลอด โดยไม่เคยขออะไรจากพระอิศวรเลย ครั้งนี้เลยขอนิ้วเพชร ที่หากไปชี้ใครผู้นั้นจักถึงชีวาวายก็คือตายเลย ด้วยความสงสาร พระอิศวรจึงมอบพรนั้นให้ และไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ให้นนทกไปนั้น จะนำไปใช้ในทางที่ผิด เพราะเมื่อเทวดามากลั่นแกล้งนนทกอีก นนทกก็ใช้นิ้วเพชรชี้ปริดชีวาของเทวดาเป็นว่าเล่น ความมารู้ถึงพระอิศวร พระอิศวรจึงโกรธมาก ที่นนทกนำพรของตนไปใช้ในทางที่ผิด จึงสั่งให้พระนารายณ์ลงไปปราบนนทก พระนารายณ์จึงแปลงกายเป็นนางอัปสรสวรรค์ นางอัปสรนี้มีรูปงามแสนสวย มาเกี่ยวพาราสีนนทก พยายามหลอกล่อให้นนทกฟ้อนลำตามตนไปเรื่อยๆ จนถึงท่านาคาม้วนหาง มือที่จีบลงทำมุมชี้เข้ากับขาตนเอง นิ้วเพชรก็เลยทำงานโดยการปล่อยแสงเข้าใส่ขาของนนทกทันที เมื่อนนทกล้มลง นางอัปสรสวรรค์จึงแปลงกายกับร่างเดิมคือพระนารายณ์ร่างเขียวสี่กร เหยียบอกนนทก พร้อมกับสั่งสอนถึงความผิดในการกระทำของนนทก สิ้นคำสาปพระนารายณ์จึงใช้พระแสงตี ตัดคอของนนทกขาดกระเด็นไปเลย เมื่อนนทกตายแล้ว เวลาถัดมา นนทกได้กลับชาติมาเกิดเป็นยักษ์สา ลูกท้าวลัสเตียน เจ้าเมืองลงกา มีสิบหัวสิบหน้ายี่สิบมือ มีแม่ชื่อนางรัชดา เกิดในชื่อทศกัณฐ์ มีพี่น้องร่วมกันหกตน ส่วนพระนารายณ์ได้อวตารลงมาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา ชื่อพระราม มีสองมือสองขา และจะตามเอาชีวาของทศกัณฐ์ในภายภาคหน้าต่อไป ไม่ผิดที่นนทกจะขอตนมีอำนาจวิเศษจากพระอิศวร หากสิ่งที่นนทกขอนั้นขอเพื่อใช้ในการป้องกันตัวเอง แต่ผิดที่ตนได้อำนาจนั้นมาแล้วกลับหลงไหลในอำนาจสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ข้อที่สาม แต่มีในสิ่งพิมพ์หนึ่งนารายณ์สิบปาง ฉบับโรงพิมพ์หลวง และฉบับโรงพิมพ์วัชรินทร์ กลับมีตอนหนึ่ง ที่เป็นร่างเปรตก่อนเป็นทศกัณฐ์ด้วย ว่าแต่เดิมในชาตินนทกเคยเป็นอนันตพรหมมาก่อน แต่ไม่ยอมเข้าประชุม จึงโดนพระอิศวรลงโทษ ให้ล้างเท้าเทวดา หลังจากนนทกตายก็ถือเป็นโอปปปาติกะ หรือ อุปปาติกะ สองคำนี้ความหมายเหมือนกันนะครับ ถือกำเนิดเป็นเปรตที่เชิงเขาไกรลาศ ได้รวบรวมสังขารเก่า เอากะโหลกเป็นซอ สันหลังเป็นทวนซอ เส้นเอ็นเป็นสายซอ แล้วสีซอถวายพระอิศวรเป็นเวลานาน พระอิศวรพอใจ จึงจะให้พร เปรตสีซอจึงขอให้ตายลงไปเกิดเป็นเชื้ออสุรพรหม มีสิบเศียร ยี่สิบกร จึงไปเกิดเป็นพญายักษ์นามว่าทศกัณฐ์ต่อมา มาถึงข้อที่สี่ จริงๆแล้วทศกัณฐ์นั้นมีถึงสามหน้า โดยปกติทศกัณฐ์จะมีสีหน้า สีกาย สีเขียวใช่ไหมครับ แต่จะมีอีกสองแบบก็คือ หน้าสีทองและหน้าพระอินทร์ โดยทศกัณฐ์หน้าทองนั้นคืออารมณ์ดี จิตใจผ่องใสมีสง่าราศี มักจะสวมหน้าทองในการแสดงตอนรำฉุยฉายทศกัณฐ์ลงสวนเพื่อเกี้ยวนางสีดา และทศกัณฐ์หน้าอินทร์นั้นจะอยู่ในตอนทศกัณฐ์ล้ม ซึ่งจะเป็นตอนที่เป็นวาระสุดท้ายของทศกัณฐ์ที่จะต้องตาย โดยตอนนี้ของการแสดงโขนสืบทอดต่อกันมาตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้ว จะไม่เล่นฉากการตายของทศกัณฐ์นะครับ ผู้ซึ่งเป็นกษัตริย์ ซึ่งเป็นพญายักษ์ ผู้ที่เป็นที่เคารพนับถือ ผู้ที่มีบารมีมาก โดยมีความเชื่อตามที่ครูบาอาจารย์ได้เล่าไว้ว่า หากเล่นตอนทศกัณฐ์ล้มแล้ว จะเกิดเหตุเพศภัยขึ้น เช่น โรงละครไฟไหม้ ผู้ที่แสดงเป็นตัวโขนทศกัณฐ์นั้น จะมีความเป็นไปต่างๆ เกิดขึ้นกับตนเอง เกิดความอัปมงคลกับชีวิต เป็นธรรมเนียมปฏิบัติละไว้เป็นฐานที่เข้าใจกัน แล้วแต่เดิมโขนนั้นจะถูกแสดงให้กับพระมหากษัตริย์ดู ประชาชนอย่างเราจะไม่ได้ดูนะครับ ซึ่งคงไม่เหมาะไม่ควร หากเป็นการเล่นให้กษัตริย์ดู แล้วทศกัณฐ์จะต้องตายต่อหน้ากษัตริย์ คงไม่ดีไม่งามแน่นอน อาจจะโดนประหารชีวิตได้ นี่คือความจริงนะครับ ข้อห้า และแต่โบราณโขนนั้นจะไม่ใช้ผู้หญิงแสดงเลย จะใช้ผู้ชายเล่นแสดงเท่านั้น แม้ตัวละครที่เป็นผู้หญิงก็จะใช้ผู้ชายในการเล่นแต่ด้วยลักษณะการคัดเลือกตัวแสดงก็อาจจะเป็นผู้ชายที่ดูรูปร่างเล็กผอมบางหน่อยสะโอดสะองอ่อนแอนอรชรเหมือนผู้หญิง ส่วนตัวละครยักษ์ผู้ที่มาเล่นเป็นโขนยักษ์ก็จะต้องมีรูปร่างที่ใหญ่โตมีความสง่างาม และเวลาลำโขนก็จะมีความเท่ smart จึงมีการคัดเลือกลักษณะตัวแสดงเพื่อถ่ายทอดอารมณ์ของโขนยักษ์ให้ออกมาได้มากที่สุดถ้าคนโขนยักษ์รูปร่างเล็กหรือไม่สูงพอก็อาจจะดูไม่สง่างามเท่าไหร่เวลาแสดงใช่ไหมครับ ข้อหกมีสำนวนที่ว่าเจ้าชู้ยักษ์ คือทศกัณฐ์นั้นซึ่งได้ชื่อว่ามีนิสัยเจ้าชู้ผู้มีเมียมากเป็นพญายักษ์ที่มีเมียเยอะ ถึงหลากหลายหมื่นคน กับเมียที่มีลูกด้วยกัน เมียทั้งหมด มีถึง หนึ่งพันสิบสี่ นาง มีลูกทั้งหมดรวม หนึ่งพันสิบเจ็ด คน ส่วนที่ไม่มีลูกด้วยกันมีถึง แปดหมื่นสี่พัน คน เป็นยังไงล่ะครับเหล่าบรรดาผู้ชายทั้งหลายอิจฉาในความมีเสน่ห์ของทศกัณฐ์ไหมล่ะ ยักษ์รูปงามมีสิบหน้ายี่สิบมือมีอำนาจบารมีมีวาทศิลป์มีเมียเยอะมาก แต่หนึ่งในนั้นที่ทศกัณฐ์อยากจะได้มาเป็นเมียมากที่สุดก็คือนางสีดา ซึ่งทศกัณฐ์ไม่รู้เลยว่านั่นคือลูกของตัวเองที่ตนนั้นได้เนรเทศลอยน้ำไป แต่ช้าก่อน มาถึงข้อที่เจ็ด ตอนสีดาลุยไฟ เมื่อเรื่องราวใกล้จบมีตอนหนึ่งพระรามเกิดความไม่มั่นใจในตัวนางสีดาขึ้นมา ว่านางสีดานั้นยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่หรือไม่ ไปอยู่กับทศกัณฐ์เนิ่นนานแสนนาน จึงเกิดตอนนี้ขึ้นมานั่นคือตอนนางสีดาลุยไฟ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์กับตัวนางสีดาเองที่มีความรักต่อพระรามจริงหรือไม่ นางสีดาก็พิสูจน์ตัวเองให้พระรามดูด้วยการลุยไฟพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง แม้ไปอยู่กับทศกัณฐ์ตั้งเนิ่นนาน ทศกัณฐ์ไม่สามารถทำอะไรนางสีดาได้เลย เพราะเมื่อจับตัวนางสีดาแล้วจะร้อนดังไฟเผา ทศกัณฐ์ก็เลยไม่สามารถทำอะไรนางสีดาได้นั่นเอง นี่คือบทพิสูจน์หนึ่งของความรักที่นางสีดามีให้ต่อพระราม ข้อที่แปด บางท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อรามเกียรติ์มาก่อน และได้ยินชื่อยักษ์ตัวละครเยอะแยะมากมาย อาจจะยังไม่ได้รู้จักลึกซึ้ง ซึ่งตัวละครโขนยักษ์นั้นมีการแยกแยะระดับอายุไว้ด้วย ในการแสดงแต่ละครั้งนักแสดงก็ต้องใส่หัวโขนใส่เสียงโขนซึ่งเราจะทราบได้อย่างไรล่ะว่า ยักษ์ตัวนี้ชื่อนี้อายุประมาณเท่าไหร่ ให้สังเกตดูที่เขี้ยวบนเสียนของยักษ์ตัวนั้นครับ ว่าถ้าหากเขี้ยวกุดเหมือนเขี้ยวดอกมะลิเขี้ยวเล็กๆน่ารักน่ารักคือเป็นยักษ์เด็กหรือยักษ์วัยรุ่นอายุประมาณเจ็ดขวบถึงยี่สิบปี ส่วนยักษ์ที่มีเขี้ยวตั้งขึ้นมาแต่เป็นเขี้ยวกุดก็เหมือนยักษ์วัยกลางคนที่มีอายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า ปี ส่วนยักษ์เขี้ยวงงเขี้ยวยาวเกือบถึงลูกตานั้นจะเป็นพญายักษ์เป็นยักษ์ผู้อาวุโส เป็นยักษ์ผู้มีบารมีมากจะเป็นยักษ์รุ่นใหญ่ที่มีอายุอานาม ห้าสิบถึงแปดสิบ ปีเป็นต้น ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับไว้สังเกตอายุของตัวละครโขนยักษ์เหล่านั้น มาถึงข้อที่เก้า ตัวละครทศกัณฐ์นั้น คือพญายักษ์ผู้ที่ไม่มีวันตายซึ่งได้รับการถ่ายทอดวิชาถอดดวงใจจากฤาษีโคบุตร สามารถถอดหัวใจออกมาได้เก็บไว้ในกล่องทำให้ทศกัณฐ์เป็นอมตะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นความลับไม่มีใครรู้เลยแต่มีผู้ที่กุมความลับอยู่ตนหนึ่งนั่นก็คือน้องชายตัวเอง นั่นก็คือยักษ์พิเภก ผู้ที่รู้ว่าทศกัณฐ์ได้ถอดกล่องดวงใจเก็บไว้ แต่แต่แต่ จะมียักษ์อยู่ตนหนึ่งซึ่งก็เป็นอมตะเหมือนกับทศกัณฐ์สามารถถอดกล่องดวงใจของตนเองได้เหมือนกัน ถอดออกมาฝากไว้กับอะไรรู้ไหมครับ ฝากไว้กับแมลงภู่ ยักษ์ตนนั้นก็คือไมยราบ ที่ได้ไปเรียนวิชากับฤาษีสุเมธ ที่เชิงป่าหิมพานต์จนมีวิชาเก่งกล้า และมาถึงข้อสุดท้ายข้อที่สิบกันแล้ว ทศกัณฐ์มีสิบหน้าใช่ไหมครับแต่เศียรทศกัณฐ์นั้นมีเพียงเก้าหน้าบางท่านนับแล้วนับอีกก็นับได้เก้าหน้า แล้วหน้าที่สิบไปอยู่ตรงไหนนะ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ซึ่งทศแปลว่าสิบใช่ไหมครับทำไมนับหน้าบนคอเศียรทศกัณฐ์นั้นมีเพียงเก้าหน้าล่ะแล้วหน้าที่สิบอยู่ไหนเฉลยก็คือ หน้าที่สิบก็คือหน้าของผู้ที่สวมบทบาทเป็นทศกัณฐ์นั่นเอง ซึ่งถ่ายทอดอารมณ์อยู่ภายใต้หน้ากากยักษ์นั้นถือเป็นหน้าที่สิบก็คือหน้าของผู้ที่แสดงนั่นเองรวมเป็นสิบหน้าครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้เบื้องต้นนะครับเรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับทศกัณฐ์ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับไว้ข้างหน้าถ้าผมมีเรื่องใดน่าสนใจก็จะมาเล่าให้ผู้ชมผู้ฟังอีกนะครับ ฝากไว้อย่าลืมติดตามเรื่องเล่าเหนือความจริงเรื่องเหนือธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้นะครับของแขกรับเชิญจากทางบ้าน เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีวิญญาณ ซึ่งเป็นประสบการณ์จริงนะครับ ในรายการผีฟื้นตื่นมาเล่า และบทเพลงบูชาเทพสรรเสริญเทพต่างๆนะครับ และบทเพลงสากลในชื่อของศิลปินแลม ในช่องยมทูตประจันบานนะครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
หัวใจเจ็บ เจ็บเพียงเท่านี้ก่อนก่อนจะช้ำใจไปกว่านี้กราบเท้าอ้อนวอนขอให้เธอกลับมา ดูแลใจนี้หัวใจ นานวันมันคงสลายขอพอแล้วหัวใจ วันเวลาไม่อาจเปลี่ยนใจเธอให้เธอกลับมา กลับมารักกับฉัน ทุกเรื่องราวกับความทรงจำอยากจะถอนใจ แต่ยากเกินจะทำใจ เธอคงไม่กลับมาหาคนที่ไร้ตัวตน อย่างฉันไม่มีใครยอมรับไม่มีที่ยืนพอแล้วพอแล้วหัวใจเจ็บ เจ็บเพียงเท่านี้ก่อนก่อนจะช้ำใจไปกว่านี้กลับเธออ้อนวอนขอให้เธอกลับมา ดูแลใจนี้หัวใจ นานวันมันคงสลายขอพอแล้วหัวใจ